สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้กะสิพา มาเบิ่ง วิธีการปลูกหญ้านะคะ อันนี้เราจะยกร่องนะคะยกร่อง อันแปลงนี้ แปลงนี้เราบ่มีแหล่งน้ำหดค่ะเราอาศัยน้ำฝนเนาะ อาศัยน้ำฝนกะสิพาปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกใส่ร่องเลยจ้ะ ปลูกใส่ร่อง เราบ่มีน้ำหด เราก็เลยต้องปลูกใส่ร่องนะคะใส่ร่องค่ะ เพื่อที่ ฝนตกเทื่อนึงมันก็สิเก็บความชื้นได้อยู่หลายมื้อเนาะ จ้า อันนี้ อันนี้เป็นท่อนพันธุ์ ที่ บ่เอาไหมค่ะที่ คัดเลือกออกจากที่ แพ็คใส่กล่องที่ส่งจากลูกค้าแล้วอันนี้คือเราบ่เอา ท่อนพันธุ์พวกนี้มันท่อนน้อย จ้า คัดออก เราก็เลย เสียดายมัน พอดีเราพอมีพื้นที่ยังอยู่แปลงหนึ่งนี่ค่ะ ก็เลยว่าสิปลูกไว้ ช่วงหน้าฝนนี่ละ อาศัยน้ำฝนหดเนาะจ้ะ อันนี้เรายกคูใหม่ๆยกร่องใหม่ๆดินมันก็ชื้นอยู่เนาะค่ะช่วงนี้ก็ฝนตกอยู่ นี่ค่ะ เราถิ่มลงเลย อันนี้เราใส่หลายท่อนแน่ก็คือเพราะว่าพันธุ์หญ้าเรามีหลาย ใส่หลายท่อนมันก็สิได้ก่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เราถิ่มวางแนวนอนเลยค่ะ ปลูกง่ายๆถิ่มลงเลย เราก็จังเคลียร์ดิน เคลียร์ดินกบ เคลียร์ดินถมไม่ต้องถมหนานะคะ นี่ค่ะ สี่ห้าท่อนก็ใส่โลด ถ้าเรามี ปกติก็สิแนะนำลูกค้าให้ใส่หลุมละสองท่อนเนาะค่ะ หลุมละสองท่อนมันก็ได้หลายต้นอยู่เพราะว่า หญ้าหวานมันมีหลายตา นี่เขาใส่เป็นกองเลย นี่ค่ะ ความห่าง ของต้นเขาก็ ผู้มีพื้นที่หลายอยากให้มันกอใหญ่ก็ห่างๆ แปดสิบเซนติเมตรก็ได้ค่ะ นี่ อันนี้สิลองกบให้ลูกค้าเบิ่งซื้อนะคะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เขาก็สิใส่ หมกโจกเฮานี่ล่ะ เขี่ยดินถม เนี่ย เราบ่ต้องกบนะ ถ้าหนาหลายกับ หน่อมันแทงขึ้นมายากค่ะ นี่ค่ะ กบดินให้เบิ่ง ครับ พอมัน กบท่อนพันธุ์ได้นี่ไหมค่ะ เนี่ยซ้ำนี่ เห็นแน่บ่เห็นแน่ นี่ค่ะ ดินชื้น เราอาศัยดิน อาศัยน้ำฝนมีความชื้นจักหน่อยมันก็พอ เลี้ยง หญ้าเราได้ อันนี้จะพามาเบิ่งอัน แถวที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้นี่เห็นไหมคะ นี่ กำลังงอกเด้อค่ะนี่ เราปลูกได้จักมื้อแล้วเนาะ สิบ่สามสี่มื้อได้แล้วบ่ค่ะ หลุมใดที่มันงอกช้าก็คือ ตามันบ่ ตาน้อยกว่าหมู่ อันใดตาใหญ่ มันก็สิงอกก่อน นี่ค่ะเห็นบ่ ปลูกแบบแนวนอนนี่ก็คือ พอหน่อเขาโป่งขึ้นมาใหม่ รากมันก็สิ เจริญเติบโตได้ดีนะคะ นี่รากมันอยู่ในดิน ซุมปลูกก่อนหลายมื้อแล้วมันก็สิ โป่งหน่อยาวแล้ว ถ้าได้หลุมละ สองต้นสามต้นเดี๋ยวมันก็แตก แตกหน่อเด้อจ้ะ แตกหน่อขึ้นเนี่ยมันก็ได้หลายต้น ยิ่งตัดยิ่งแตกกอดี อันนี้หญ้าหวาน หวานอิสราเอล หญ้าหวานเป็นหญ้าที่ โตซ่าน้อยจ้ะโตซ่ากว่าหมู่ แต่ว่าโปรตีน โปรตีนสูงที่สุดเลยนะคะหญ้าหวาน โปรตีนเขาจะอยู่ที่สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับคลิปนี้ พ่อแม่พี่น้องก็เอาลองไปปลูกเบิ่ง อุ้ย ปลูกง่ายค่ะหญ้าหวาน จังปลูกมันสำปะหลังนี่ ถิ่มซื่อๆกับแตกหน่อเกิดขึ้นจ้ะ ถิ่มลงน้ำขี้ดิน ว่าแต่หม้องใดมันมีความชื้น ถ้าแห้งมันก็ตายเนาะ อันดับแรกเลยค่ะ ขอแนะนำให้บ่มท่อนพันธุ์ดีที่สุด บ่มท่อนพันธุ์ เก็บท่อนพันธุ์ใส่กระสอบไว้ รดน้ำ เช้าแลง ทุกมื้อนะคะ สองถึงสามวัน ยามมารดยามใดเราก็เปิดเบิ่งอยู่แล้วเนาะว่ามันโป่งหน่อยัง สองถึงสามมื้อ นี่ค่ะลักษณะการโป่งหน่อของเขา นี่ค่ะ อันนี้พอดีปลูกนะคะ โป่งหน่อขนาดนี้ อย่าปล่อยให้เขาโป่งยาวเด้อค่ะ ถ้าโป่งเป็นใบยิ่ง บ่เป็นตามาปลูกปลูกนี่คือตาย มันเป็นใบแล้ว เพราะว่าหยังมันถูกแดด แดดก็สิลวก แดดลวกหน่อ มันก็ตาย นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับเพียงเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ